ต้องยอมรับนะครับว่าพอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการปุ๋ยคนละครึ่งก็มีความคิดเห็นที่หลากหลายจากชาวนานะครับเพราะโครงการปุ๋ยคนละครึ่งจะช่วยเหลือค่าปุ๋ยชาวนาไร่ละ500 บาทไม่เกิน20 ไร่เพราะฉะนั้นครับก็มีชาวนาจำนวนมากคอมเมนต์เข้ามาบอกเอ๊ะปีที่แล้วครับได้รับการเยียวยาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน20 ไร่แต่ปีนี้กลับเหลือแค่ไร่ละ500 บาทเท่านั้นเองย้ำนะครับว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งกับการเยียวยาชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนั้นเป็นคนละโครงการกันการเยียวยาไร่ละ 1,000 บาทนั้นเพราะว่าในช่วงนั้นครับราคาข้าวไม่ดีเฉลี่ยประมาณตันละ 7,000 ถึง 8,000 บาทแต่ปีนี้ครับราคาข้าวนั้นราคาดีเฉลี่ยตันละประมาณ 11,000 บาทครับเพราะฉะนั้นภาครัฐก็มองครับว่ามาต่อยอดในการเพิ่มผลผลิตข้าวต่อไร่ดีกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนั้นมีปุ๋ยหลากหลายสูตรให้เกษตรกรชาวนาได้เลือกซื้อเพราะฉะนั้นครับเมื่อใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมกับพื้นที่ก็จะได้ผลผลิตข้าวต่อไร่มากขึ้นนั่นเองที่สำคัญครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีบอกว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งต้องไม่มีการทุจริตเด็ดขาดนะครับเพราะจะมีบริษัทปุ๋ยหลายสิบบริษัทเลยเข้าร่วมโครงการมีปุ๋ยหลากหลายสูตรให้เกษตรกรได้เลือกซื้อไม่ใช่เอื้อประโยชน์ต่อบริษัทใดบริษัทหนึ่งครับดังนั้นครับนี่จึงเป็นการ ลดต้นทุนในการช่วยเหลือค่าปุ๋ยและเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรในการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มากขึ้นดังนั้นครับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งก็จะเป็นโครงการที่สร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกรชาวนา อย่างแท้จริงครับ